เลยครับป้า ผมเมื่อเช้าผมก็ไปทำบุญอยู่หลายที่ครับรู้อยู่เนาะ ตื่นมาตอนเช้าผมก็อุทิศส่วนกุศลทำบุญใส่บาตรให้นะครับ แล้วก็ผมก็ไป ทำบุญที่วัดนู้นเจริญพจน์นะครับ ผมก็กรวดน้ำนะครับ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้นะครับ ตอนนี้ผมก็ระลึกถึงบุญกุศลทั้งหลายแหละนะครับ แล้วก็อุทิศให้ป้าทั้งหมดนะครับ ผมอยากให้ป้าไปสบายนะครับ อยากให้ไปผุดไปเกิดซะ แล้วก็มันก็คงมีวิธีเดียวนะครับ ที่จะทำให้ป้าหลุดพ้นนะครับ
ป้าน่ะจะไป
ครับ
ไปแน่นอนแต่ตอนนี้ยังช่วยอยู่
ครับ
อ๋
สา
เพราะไม่มีคนช่วย
อ
อืม
อ๋อ
ถ้าป้าไปแล้วก็ไม่มีคนช่วยนะ
จ้า
อ๋อ
งั้น
เลยต้องอยู่ช่วยก่อน
ครับครับ
ป้าอยู่ช่วยก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ผมยังงงอยู่ครับป้า ในการที่ป้าบอกว่าไปแล้วไม่มีคนช่วยเนี่ยแสดงว่ามีคนอื่น
ใช่
ถ้างั้นเขา
อ๋อ
มันมีเยอะแยะเลย
จะมา ถ้างั้น
เหรอ
ถ้างั้นมันให้คนอื่นมาแทน
เขาก็จะมาแทนใช่ไหม
อ๋อ
มันจะยิ่งกว่านี้อีก
อ๋อ อ๋อสาธุ
อ๋อสาธุครับ อืม อ้าว
ที่เรามีเบี้ยแก้ป้องกันไว้นี่ดีไหมป้า
ดีมาก
อืม
อ๋อเราต้องใส่ทุกคนไหมหรือใส่เฉพาะ
มีได้ทุกคนก็ดีนะ ของเขาดี
อ๋อต้องเป็นอันนี้หรือว่าของวัดได้ไหมคะป้า
อืม
อันเนี้ยดีมาก
อ๋อ
อืม ครับ
ป้าช่วยพวกหนูนะคะ
จ้า
ที่นี่ผมถาม
เอ๊ะ